สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง interesting story กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาจัด ห้า อันดับผีไทยกันครับ ห้า อันดับผีไทยนั้นจะมีผีอะไรมาดู เริ่มกันที่อันดับที่ ห้า ผีนางรำ ผีนางรำเป็นอย่างไร ผีนางรำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแบบจะมีเสียงระนาดนะครับ รำ เอ่อ ไม่ เออ ใช่ จะมีเสียงระนาดแบบว่าประกอบไปด้วยในขณะที่เขารำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผีน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะทำร้ายคนไหม ก็ไม่หรอกครับ อันนี้ก็เขาจะไม่ทำร้ายคนนะครับ ผีนางรำ จะเป็นจะมารำแบบว่ารำให้เราดูเฉยๆว่า นี่นะ เขาบอกว่าเขามีปริศนาให้เราช่วยนะครับ อะไรแบบนี้นี่แหละนะครับ ก็เลยให้อยู่อันดับห้าไปครับ อันดับที่สี่ ผีพาย ผีพายเป็นอย่างไร ผีพายนี่ก็จะเป็นผีผีน้ำนะครับ เป็นผีที่อยู่ในน้ำนะครับ ก็คือตามที่แบบว่ามีคนตายเยอะๆ ขออภัยนะครับ มีคนตายเยอะๆเนี่ย ที่นี่แหละก็จะมีผีพายด้วยนะครับ ผีพายจะทำร้ายคนแบบไหน ก็คือถ้าเราไปเล่นน้ำเนี่ย มันก็จะเอาผมมันอะดึงเราลงไปข้างล่างนะครับ แล้วคนข้างบนก็จะช่วยเราไม่ได้นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ก็เช่นเคยผมจะยังไม่เอาภาพขึ้นนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีภาพก็ได้อาจต้นคลิปนะครับ ก็ ก็เลยให้อยู่อันดับที่สี่ไปครับ อันดับที่สาม ผีเปรต ผีเปรตเป็นอย่างไร ผีเปรตเนี่ยก็จะเป็นผีขอส่วนบุญนะครับ อันนี้ผม เอ่อ ไปได้ยินมานะครับ แล้วก็ไปดูมานิดนึงด้วยว่าผีเปรตเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ผีเปรตก็จะมีหลายนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ที่เท้าใหญ่เหมือนเรือ อืม ปากเล็กเท่ารูเข็ม อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ อันนี้ขอโทษนะครับ เป็นนิทานหลอกเด็กนะครับ อันนี้ แล้วก็ผีเปรตเนี่ยก็จะมีหลายแบบ มีทั้งผีเปรตงู โอ้ย มีหลายอย่าง มีแบบว่า ผีเปรต อธิบายไม่หมดแน่นะครับ ถ้าอธิบายเนี่ย ก็ ก็จะมีนั่นแหละ มันมีหลายขนาดนะครับ ก็เลยให้อยู่อันดับสามไป เพราะว่าเขาไม่ทำร้ายใครนะครับ ผีเปรต เขาจะมาร้องวีดวีดวีดหรือว่ากรีดนี่แหละ เขาไม่ได้ร้องวีดนะครับ เขาร้องกรีดกรีด ผมได้ยินแบบนั้นแหละ นะครับ ผมก็ทำไม่ได้นะครับ มัน ยากนะครับเสียงผีเปรต ก็เลยให้อยู่อันดับสามไป เพราะไม่ทำร้ายคนอย่างที่บอกนั่นแหละ มาถึงอันดับสองแล้วนะครับ อันดับนี้ จะเป็นผีบ้านผีเรือนครับ ผีบ้านผีเรือนก็คือผีที่ ปกปักรักษาบ้านเรานี่แหละครับ เนี่ยอยู่ในบ้านนี่แหละครับ เนี่ยมีเนี่ย นะครับ ผีบ้านผีเรือนก็คือบรรพบุรุษของพวกเรานี่แหละครับ ก็จะอยู่ในบ้านเราด้วยนะครับ เนี่ยขนาดขอโทษนะครับ บนตู้ผมเนี่ย ตอนนี้บนตู้เนี่ยยังมีกระดูกอยู่เลยครับ มีกระดูกมีโกศอยู่บนหลังตู้นะครับ เป็นผีที่แบบว่าคุ้มครองที่บ้านเรา ทำให้บ้านเราเนี่ยไม่มีผีตนอื่นเข้ามา ไม่มีสัมภเวสีเข้ามานะครับ ก็เลยให้อยู่อันดับสองไปครับ มาถึงอันดับที่หนึ่ง ผีตายทั้งกลมนะครับ ผีตายทั้งกลมเนี่ยก็จะเป็นผีผู้หญิงนะครับ ก็จะมาในแบบว่าแล้วแต่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอุ้มลูกมาหรือจะมาคนเดียวนะครับ ผีตายทั้งกลม ผีตายทั้งกลมก็คือผีที่คลอดลูกไม่ออกแล้วก็เสียชีวิต โอ้ เสียชีวิตนะครับ เหมือนย่านาคนี่นะครับ เป็นแบบเดียวกันนะครับ ก็ ถ้าใครไปทำอะไรเขาเนี่ย เขาก็จะตอบแทนเรามาแบบว่าดีมาก ดีมากๆเลยอ่ะ ดีแบบว่า ดีจัดเลยอ่ะ ผมไม่พูดแล้วกันนะ ไป อย่าลบหลู่กันนะ ผมไม่ได้ลบหลู่นะครับอันนี้ ตอบแทนเราแบบไม่ดีซิ ผมพูดเล่นพอดีมาก เขาจะมาหักคอเรานี่แหละนะครับ ผีตายทั้งกลม ก็จะเป็นผีแบบ นั่นแหละ อย่างที่ผมพูดว่าคลอดลูกไม่ออกนั่นแหละครับ แล้วเขาก็จะมาแบบว่ากลางวันแสกๆก็มา กลางคืนก็มา จะมาแบบว่า เสียงเอเอมาเลยนะครับ เสียงกล่อมลูกนะครับ มาแต่ไกลเลย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มาในแบบ อุ้มลูกก็มานะครับ มีเด็กน้อยมาด้วยนะครับ ก็เลยให้อยู่อันดับหนึ่งไปนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Interesting Story กันไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ